ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำไข่ตุ๋นคลีนกันนะคะ อันดับแรกให้ใส่ไข่ไปนะคะเราทำหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ แต่ว่าเอายางมารัดให้ตรงกับปริมาณของไข่นะคะ เพื่อจะใส่น้ำเข้าไปได้ง่ายๆนะคะ อันนี้นะคะเราไม่ได้ทำกินเองนะคะ เราให้ กุ้งกับม่าเรากินนะคะ เป็นคลิปฝึกทำนะคะ ก็ ก็เอาภาชนะมาเทไข่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ตวงให้เท่ากับสาย สายยาง สายยางเฉย ยางนะคะ ตวงให้เท่ากัน อาจจะมีเกินๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้น้ำสต๊อกนะคะ แต่เราไม่มี เราก็เลยใช้น้ำกับซีอิ๊วหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็คนๆ แล้วก็ เสร็จแล้วก็คนๆนะคะ แล้วก็เทลงชามใหญ่นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาหั่นแตงกวานะคะ ตอนแรกจะใช้แครอท แครอทไม่มีก็เลยใช้แตงกวาแทนนะคะ การหั่นแตงกวาก็คือแย่มาก เพราะว่าฉันหั่นไม่เป็นนะฮะ ก็อย่าบูบี้ <laughs> ก็สับๆให้มันเล็กๆเป็นลูกเต๋านะคะ ก็สับๆไปนะคะ รีบด้วยแหละ รีบไปรับแม่ไง เสร็จแล้วก็มาคนๆนะคะ ไข่นะคะ เป็นไข่ตุ๋นคลีนนะคะ ก็คนๆ แล้วก็พอคนสักพักนะคะ ก็เอาไปใส่ชามนะคะ แต่ระหว่างที่เรา กำลังจะเอาไปตุ๋นนะคะ เราก็ได้ตั้งน้ำใส่หม้อไว้แล้ว แล้วก็ใส่ผักชีหรือเปล่า หรือหัวหอมนี่แหละ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ เออจำไม่ได้แหละ แล้วก็แตงกวานะคะ ผักอะไรสักอย่างนี่แหละ ดูตามเลย แล้วก็ อุ่นประมาณ สามสิบ นาทีกว่าก็ได้แล้วนะคะ ปิ้งบ๊ายบาย
Hey, there's a way without you and I.